สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ก็พามาเที่ยวตลาดนัดอีกแล้วนะคะ ก็มาตัดผมค่ะแวะมาเที่ยวตลาดนัดที่ สะพานใหม่นะคะสะพานใหม่อันนี้ก็มีของขายเยอะแยะนะคะกุ้งย่างปลาหมึกย่าง โอ้มีเสียงเพลงแล้วเนี่ย เดินไปหาเสียงเพลงเลย ก็ คงต้องลบออกเป็นช่วงๆนะก็ถ่ายนะคะอันนี้ก็เป็น ข้าวแกงถุงนะคะข้าวถุงแกงถุง ก็มีทุกอย่างนะคะจ่ายคนละครึ่งก็มีนะคะแล้วก็มี พวกเสื้อผ้าโอ้เพลงดังมากเลย ร้านนี้ขายดีมากเลย ข้าวมี อาหารภาคใต้นะคะอาหารแกงภาคใต้ คนลุมนะคะ คนละครึ่งนะคะใช้สูตรคนละครึ่งอันนี้ก็พวกน้ำปั้นเนาะ พี่ก็เดินเดินดูนี่ว่าจะกินอะไรหิวข้าว จะซื้ออะไรกินก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะคะ อยู่สะพานใหม่ค่ะสะพานใหม่เดินสะพานใหม่ตลาดสะพานใหม่ตลาดนัด อันนี้เป็นตลาดนัดเนาะ มีทุกอย่างนะคะขนมนมเนยของกิน ที่ก็ เดินแป๊บหนึ่ง หาอะไรกิน มีปลาย่างแล้วแต่เป็นปลาดุกนะไม่กิน อันนี้ก็ปลาหมึกนะ ผัดไทย เดี๋ยวจะลองทานผัดไทยนะน่ากินมากเลย ก็ซูชิตลาดบ้านเราก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ซูชินะคะแล้วก็นี่ก็สมหวังขนมไทย ข้าวโพดอะไรทุกอย่างนี้ยังไม่วาง นี่ก็ไข่หมึกทอด ชิ้นละ50 บาท ก็มีเยอะนะคะเป็นตลาดนัดตอนเย็นค่ะ เป็นภาพบรรยากาศทั่วไปก็ประมาณนี้ อันนี้ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างสวนกวางนะคะ เขาไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเดินผ่านมาแล้วเพิ่งเห็นไก่ย่างสวนกวางอันนี้ก็ขนมนะคะ ไม่รู้กล้องมันเป็นอะไรมืดๆมัวๆก็นี่น้ำพริกนะคะเดี๋ยวซื้อน้ำพริกไปกินน้ำพริกลงไม่ตำเองนะไม่มีครกนะคะ ก็จะซื้อไปกินเองข้าวก็มีแล้วแหละแต่ว่า
ส้มคั้นสดแท้10
มัน
บาทแวะชิมได้นะคะ
ส้มคั้นสด
แท้ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่หัวเชื้อ
อันนี้ก็เป็น พวกที่กิน ตอนนี้ ก็เป็นของทอดนะคะของทอดอันนี้ก็เมี่ยงปลานะคะตั้งเมี่ยงปลาเผา จะโซนเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเขาก็จะจ่ายคนละครึ่งแล้วก็ ทิปเราชนะอะไรพวกนี้นะคะ ก็ ลองมาแวะจับจ่ายใช้สอยกันได้นะคะ ที่นี่ก็ มีทุกวันนะคะ ตลาดที่นี่มีทุกวัน ช่วงเย็นๆนะคะพี่ทิพย์ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้ขนมนะคะแยมโรนะคะกล้วยสอง
ได้จ้า
กล้วยสององค์อันนี้ก็
ลูกละ5 บาทจ้า
มีขนมนะคะน่าทานมากๆนะ
ทำมาใหม่ร้อนจ้าสั่งได้เลยจ้า5 บาทนะจ้า
อันนี้ก็ซูชินะคะ
จ้า
ซูชิ ก็ยังหาของกินไม่ได้เดี๋ยวก่อน ของกินเยอะนะคะ แต่ไม่รู้จะกินอะไร นะคะ นี่ก็เป็นยำนะคะ นะคะอันนี้ก็ทะเลนะคะ อันนี้ก็ส้มตำ ส้มตำ แต่นี้น่าจะเป็นของแบรนด์นะคะ สลัดนะคะ คนอย่างต่างผักอยู่ อันนี้ก็ ตัวละ20 บาทนะคะ เป็นยำนะคะยำทะเล ปูนะคะตัวละ40มันไม่น้ำปั่น ส่วนจังหวะนี้ก็เป็นปิ้งย่างนะคะฝั่งนี้เป็นปิ้งย่างอะไรพวกนี้ นะ ก็ไม่รู้คลิปมันถ่ายไปกี่นาทีแล้วเนาะ ไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เห็นกุ้งเตะตาเตะใจเลยอันนี้นะคะ น่าทานมากๆเลย โอ้เลย ข้าวย่างสดๆเลยนะแพ็คละ100เองนะคะ น่าทานมากๆเลย จัดกุ้งสักชุดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ